นอกจากนี้นะคะ นายกเศรษฐาทวีสินก็ได้ลงจังหวัดภูเก็ตนะคะ บินด่วนเพื่อที่จะมารับฟังความคิดเห็นของภาคประชาชน ในการขุดอุโมงค์ทางลอดบริเวณอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรจังหวัดภูเก็ตค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายสุสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อรับฟังความคิดเห็นของภาคประชาชน ในการขุดอุโมงค์ทางลอดบริเวณอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการเข้าออกตัวเมืองภูเก็ต โดยโครงการได้ดำเนินการเคลื่อนย้ายเสาไฟฟ้าสองข้างทาง เพื่อเตรียมรองรับการดำเนินโครงการในระยะต่อไป ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีได้มีการเน้นย้ำให้โครงการดำเนินการก่อสร้าง ให้ส่งผลกระทบกับประชาชนและนักท่องเที่ยวน้อยที่สุด รวมทั้งศึกษาเส้นทางเบี่ยง เพื่อรองรับการเดินทาง ระหว่างการดำเนินโครงการก่อสร้าง พร้อมทั้งวางแนวทางในการป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นตามมา หลังโครงการแล้วเสร็จ เช่นการเกิดภาวะน้ำท่วมขังในอุโมงค์ทางลอด ช่วงที่มีฝนตกลงในพื้นที่ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการจราจรติดขัดมากยิ่งขึ้น และโครงการจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนด เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ และกระทบต่อภาคเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ต จากนั้นเดินทางไปยังบ้านหัวควร ตำบลกำมะลา อำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ต ติดตามสถานการณ์อุทกภัยและดินโคลนถล่มในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต เพื่อเดินทางกลับกรุงเทพมหานครค่ะ
สำหรับโครงการก่อสร้างทางลอดบริเวณสี่แยกท่าเรือจุดตัดทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สอง กับทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สองเจ็ด แยกท่าเรือ ก็เพื่อปรับปรุงและแก้ไขปัญหาการจราจร และปรับปรุงภูมิทัศน์ เป็นโครงการที่กรมทางหลวงเข้ามาดำเนินการ ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการศึกษาออกแบบรายละเอียดโครงการ และศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม โดยโครงการนี้ใช้งบประมาณค่าก่อสร้างเบื้องต้นนะครับ สองพันสามร้อยหกสิบห้า ล้านบาทเนื่องจากรูปแบบการปรับปรุงบริเวณพื้นที่อนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร โดยรูปแบบการเข้าออกเพื่อสักการะองค์อนุสาวรีย์ด้วย จะเป็นรูปแบบอุโมงค์ทางเดินลอด จึงมีความจำเป็นต้องทำการเวนคืนในโครงการ เพื่อใช้สำหรับการก่อสร้างทางขึ้นลงรวม หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางเมตร แบ่งเป็นพื้นที่หัวมุมห้างโรบินสัน เก้าร้อยหกสิบเจ็ด ตารางเมตร และพื้นที่หัวมุมห้างขายปลีกเครื่องประดับหกร้อยเจ็ด ตารางเมตร รูปแบบโครงการเป็นทางลอดขนาด สาม ช่องจราจร ลอดใต้อนุสาวรีย์ พร้อมออกแบบระบบสัญญาณไฟจราจรบริเวณทางแยกเพื่อความปลอดภัย โดยการออกแบบยกระดับลานอนุสาวรีย์ด้านบนให้สูงขึ้นจากระดับถนน พร้อมยกระดับฐานอนุสาวรีย์ขึ้นนะครับ เพื่อให้มีความสง่าสวยงาม และมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้ทาง และออกแบบให้มีทางเดินลอด เพื่อบริการประชาชนที่จะเดินทางมาสักการะพระอนุสาวรีย์ และก็สามารถไปอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างปลอดภัยครับ